ไทยจีนบรรลุความตกลง 2 ฉบับ ความร่วมมือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟ และความร่วมมือด้านสินค้าเกษตรครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลง 2 ฉบับ ได้แก่บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟของประเทศไทย และความร่วมมือด้านการค้าสินค้าเกษตร ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ และของภูมิภาคในระยะยาว
签字仪式。
นายกรัฐมนตรีเห็นควรให้จัดตั้งคณะกรรมการร่วมไทยจีน ทั้งการพัฒนาเส้นทางรถไฟ
พุทธศักราช
และความร่วมมือด้านการค้าสินค้าเกษตร และขอให้เริ่มการประชุมครั้งแรกในต้นปี 2558 ด้านนายกรัฐมนตรีจีนกล่าวว่าเส้นทางรถไฟจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การพัฒนาเส้นทางรถไฟเชื่อมจีน ลาว ไทย เพิ่มพูนปริมาณสินค้าและนักท่องเที่ยวในอนาคต ทั้งนี้จีนจะพิจารณาเพิ่มปริมาณการซื้อสินค้าเกษตรจากไทยให้มากยิ่งขึ้น เช่นข้าวและยางพาราครับ